พาท่านผู้ชมครับชมเกมการแข่งขันครับ คู่นี้เคยพบกันมาแล้วห้าครั้งครับมาสถิติโดยรวมอะ พลามาดีกว่าครับ โอเคเลยครับเป็นเกมที่มันครับกับสนามนี้ เจ้าถิ่น เอ ยู เป็น ยุทธนาครับคิกออฟครับ ชะวันวิทย์หนีศิริวัฒน์ได้มายกครับมาได้ยิงด้วยแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับ แปดหก ครับเปอร์เซ็นต์ของการจะเสียประตู <laughs> แล้วเป่าฟาวครับน่าจะเหลืองเลยไหมอาทิตย์ ผู้ตัดสินเหลืองแต่ต้นเกมเลยครับ อืม เหลืองยกมาธนสร เอาไว้พิทักษ์พิทักษ์ พิทักษ์ ยาวมาข้างหน้าพิทักษ์อีกแล้ว ป่วนได้ครับพิทักษ์แล้วลองเอาเข้าซอง เลี่ยมแล้วจ่ายย้อนหลังมาจะหายไหมตรงเนี้ยบล็อกกันเยอะเหลือเกินคาเส้นเลยยุทธนายุทธนายกมาแล้วได้เอสดี จะมีตัวยกไว้ศิริวัฒน์
หนึ่ง เอ ยู ยู อินเตอร์
คิกออฟครับกลับมาครับสำหรับสอนเอาเอาเข้าได้ตรงเนี้ยแล้วเบียร์ลองธนสิทธิ์ยุทธสิทธิ์ครับ พีรณัฐสาหาเพื่อนพีรณัฐมองช้าไปไหมแต่อ้าโหโหพุทธศิลป์ฟาวน่าจะมีเหลืองไหมครับตรงนี้ครับนักคริน นักครินต้องตัดเกมครับอืมเหลืองเลยครับนักคริน ทัชพลน่าจะลองมาตรงนี้แล้วพลิกได้ฉีดจิ้มเข้าไปแล้วน่าจะเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งตามมาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับ นิติกรครับอ่านิติกร บรรจุงามครับ เหมือนเปลี่ยนตัวลงแทนอาทิตย์ในช่วงครึ่ง แล้วยก มาโมมาแล้ว คือทัชพลก็ตบกลับมานิติกร เข้าข้างไม่ถนัดเออ หมวนมาครับสุมุนามีจิรนัทรออยู่ขอ เอสดีโอ้โหเอสดี โอ้โหไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหศิลวิทย์ตีจิตสปีดมาแล้วศิลวิทย์จ๋าสิบโอ้โหแล้วจิกโอ้โหไม่เข้า เออเลย กลับมาชะวันวิทย์ยิงแล้วโอ้โห ปัดไม่นั่นโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันครับ โอ้เสมอกันสุดมันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คนยิงประตูครับนิติกรครับ
เอ ยู ยู อินเตอร์แบงค็อก
นี่